อากาศชุ่มฉ่ำค่ะ หลังฝนตก สิพามาเลาะเบิ่งป่าข้าวก่อน พอสิได้มีน้ำส่ามรึยัง อู้ ผันมาเห็นกล้วย แก่รึยังเนาะ มันถืกฝนมันสิแตกซะละติ กล้วยหอม กล้วยหอมค่ะ สวย นี่เป็นต้นทุเรียนค่ะ เพิ่งปลูก แตกยอดบ่เนี่ย พาไปเบิ่งป่าข้าวค่ะ โอ้ย มีน้ำอยู่ตัวนี้ แม่นสิได้ส่ามข้าวละติ ไปค่ะ ไปเบิ่งป่าข้าวกัน อุ้ย มีคุณลุงใจดี มีคุณลุงใจดีมาปิดน้ำให้ค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณลุงใจดีผู้ใดเนาะ ลุงสม ลุงคำเนาะ นี่มาปิดน้ำให้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อยู่ผู้เดียวค่ะ เพิ่นจิต้น เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้ ดูบรรยากาศทุ่งนาค่ะ มีน้ำ น้ำแช่เขา น้ำสาก็ขึ้นมาแล้วค่ะ น้ำสาขึ้นมาแล้ว มื้อนี้สิหลกกล้าก่อนเด้อมื้อนี้ หลกข้าวมาดำก่อน ไปเบิ่งกันค่ะ ว่ามันสิพอเฮ็ดบ่ อู้ย บรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง อากาศบ้านนอกค่ะ ก็สิประมาณนี้แหละ สิเป็นจั่งซี้ค่ะ เฮ็ดไร่ไถนาเนาะ บ้านเฮา บ่ได้เฮ็ดหยัง ป่าข้าว ป่าข้าวอันนี้ตัดเด้อค่ะนี่ ตัดแล้วมันกำลังขึ้น มันก็เลยเขียว เขียวงามเลย ไป หลกกล้าก่อนค่ะ